สวัสดีครับ วันนี้ Product Review จากทาง Vewalight นะครับ เราก็มีสินค้าพิเศษมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วนะครับเรามีการรีวิวตัวที่เป็น LED ไฟที่สามารถฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับ โดยใช้รังสี UVC ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าประเภทเดียวกันนะครับ จากบริษัทเดียวกัน ที่เป็นบริษัทที่ชื่อว่า 59 Sec นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าไฟ LED ฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสรุ่น P55Y นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าหน้าตา packaging หรืออะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างเรามา unbox กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นะครับมันก็จะมี QR code นะครับ พอยิงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคลิปให้เราดูว่าที่เขาทดสอบกับการฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็จะมีแลบมีอะไรทดลองเป็นคลิป สามารถยิง QR code เนี่ยแล้วไปดูกันได้นะครับ โอเค จะมีป้าย Aero Space Technology นะครับ ก็จะมีข้อมูลบอกนะครับฆ่าเชื้อได้ 99.99% นะครับ ใช้แสง UVC นะครับ เวลา 3 นาทีนะครับ ไม่เกิด เป็นเกี่ยวกับ toxic หรือไม่มีสารที่เป็นแบบว่า กัมมันตภาพรังสีหรืออะไรพวกนี้ออกมานะครับ ไม่เกิด O3 ก็คือโอโซนไม่มีนะครับ เพราะเป็นไฟ LED นะก็มีการ protect แล้วก็มีแสงที่ออกมาทั้งข้างบนทั้งล่างกระเป๋านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับ โอเค ฝั่งนี้มีอะไรบ้างก็จะมีบอกไว้ว่าเขาเขียนว่าเป็น ดีไซน์ที่มีไว้สำหรับเพื่อ ทางการแพทย์โดยเฉพาะนะครับ ก็จะมีสำหรับนี่สำหรับสูตินารีแพทย์นะครับสำหรับเกี่ยวกับ เด็กนะครับ ก็ฆ่าเชื้อพวกชุดชั้นใน แล้วก็ฆ่าเชื้ออุปกรณ์ผ่าตัด อุปกรณ์ทำคลอดนะครับ อุปกรณ์สำหรับเด็ก นะครับแล้วก็จะมีพวก แพทย์โรคผิวหนังนะครับ พวกโรคติดต่อ แล้วก็พวกอุปกรณ์หมออื่นๆนะครับ ก็สามารถฆ่าเชื้อได้นะครับ ก็จะมีตรงนี้ก็จะมีบอกไว้ว่าเขาฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรได้บ้างนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับคราวนี้เป็นศัพท์เฉพาะทางการแพทย์นะครับ โอเค ก็มีอะไรต่ออีกบ้างก็ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็อธิบายเกี่ยวกับ ไฟครับ โอเค ตรงนี้น่าสนใจ ก็พูดถึงตัวเทคโนโลยีนะครับ ตัวนี้นะครับว่าฆ่าเชื้อ เป็น LED คลื่นความยาว 260 ถึง 280 นาโนเมตรนะครับ เป็นคลื่น UVC เห็นว่าฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อไวรัสเนี่ยได้ในระดับถึง DNA หรือ RNA เลย นะครับ โอเค เขาก็บอกว่าสามารถฆ่าเชื้อได้ง่าย แล้วก็ฆ่าเชื้อได้เหมือนกับการล้างมือเลย นะครับ โอเคครับ หลักๆก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ก็แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะมี ของประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวกระเป๋านะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือ นะครับ คู่มือ มีตัว ใบ Certificate นะครับ แล้วก็มี QC Pass รับรองมาเรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์แบบนี้ แจ็คเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเสียบอยู่ตรงด้านหลังกระเป๋านะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับผมก็นี่ตรงนี้เสียบกับตรงนี้ครับ มาดูข้างในกระเป๋านะครับ ก็จะเห็นว่ามีซิปซิปก็จะมี 2 อันนะครับรูด แล้วก็พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุ้ยขอโทษนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตรงด้านข้างนี้เขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ หมายความว่าคือมันจะดูดกับไอตัวขอบตรงนี้ได้เลย ก็คือไม่จำเป็นต้องมานั่งปิดฝารูดซิปตลอดครับ มันล็อกอย่างนี้ให้เลยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นแผง LED นะครับ ก็จะมีส่วนข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ตรงก้นนะครับ รวมกันแล้วเนี่ยมี 24 เม็ดชิป LED นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เขาจะบุเป็นเงาๆไว้สำหรับพอเราใช้งานปุ๊บเนี่ยแสงมันก็จะสะท้อนนะครับ มันก็จะสามารถ ไปได้ทั่วทั้งกระเป๋านะครับ มีอะไรอีกตรงนี้อ๋อเป็นตะแกรงนะครับอันนี้เขาจะมีตะแกรงให้นะครับ ก็คือยกสูงจากตัว LED ด้านล่างนะครับทำให้เราวางของเนี่ยแล้วมันก็แบบว่า ฆ่าเชื้อได้ทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ขอบด้านข้างทั่วเลยครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งพลิกกลับไปกลับมานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมอ๋อตัวนี้มีปุ่มนะครับ ปุ่ม ก็คือพอเราเสียบปลั๊กอะไรเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยปุ่มมันก็จะมีแสงขึ้นมา แล้วก็พอเรากดก็คือกดใช้งานทีเดียวปุ๊บ แล้วก็รอให้แสงมันหยุดกระพริบนะครับ ก็คือจบ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องให้ดูสถานะนะครับ แต่ก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปมองมันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอ๋อใช่มันมี safety นะครับพอเราใช้งานอย่างเงี้ย สมมุติว่าใช้งานอยู่ แล้วเกิดมีคนไปเปิดฝาขึ้นมาอย่างเงี้ย แสงตัวอุลตราไวโอเลตเนี่ยไอตัว UVC มันก็จะตัดของมันไปเลย ไฟมันก็จะตัดของมันไปเลยทำให้เราแบบว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเค หลักๆประมาณนี้นะครับ หน้าตา เดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันดูเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือต่อไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง เราจะเห็นว่าไฟเนี่ยมันก็จะติดเป็นแบบนี้นะครับ ติดค้างเอาไว้นะครับ คือสถานะคือยังไม่ได้ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ เอาหน้ากากอนามัยนะครับสองตัวนี้นะครับ เข้าไปทำการฆ่าเชื้อนะครับ ก็คือเปิดฝา แล้วเราก็โอเค วางเลยครับ จัดให้มัน กว้างๆไว้ จะได้ฆ่าเชื้อได้ทั่วนะครับผม มันจะใหญ่กว่าตัว X1 นะครับ เพราะนั้นเราใส่ได้ 2 อันเลยอย่างน้อยนะครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ ปิดให้แน่นนะครับ ให้มั่นใจว่าไม่มีแสงออกมาแล้ว นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม ปึ๊บมันก็จะมีเสียงแล้วก็จะมีไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ กระพริบแปลว่ากำลังทำงานอยู่นะครับ ระหว่างนี้ก็คือรอไป3นาทีครับ โอเค ระหว่างรอนะครับก็ พูดถึงเรื่องรายละเอียดกันหน่อยดีกว่า ก็คือตัว LED นะครับ เป็น LED ที่เป็น UVC เม็ดชิปเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ 10,000 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ข้อควรระวังของตัวนี้ก็คือ อย่าพยายามใส่ของที่เป็นของที่มีความชื้นที่เปียกหรือเป็นน้ำหรือพวกนี้นะครับ เพราะว่าตัวเม็ดชิป LED เนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าถูกทำให้กันน้ำมานะครับ เพราะนั้นแล้วใส่พวกของแห้งเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ให้ห่างไกลมือเด็กนะครับ อันนี้ก็น่าจะรู้กันเข้าใจกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับแสง UVC เนี่ยมันค่อนข้างอันตรายกับผิวหนังแล้วก็ดวงตา เพราะนั้นแล้วเราไม่ควรจ้องแสงไฟโดยตรงหรือโดนผิวหนังโดยตรงนะครับ ตัวนี้กำจัดกลิ่นได้นะครับ พอเวลาแบบสมมุติว่าหน้ากากอนามัยเราใช้ไปอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นจากแบคทีเรียอะไรพวกนี้เราเอามาฆ่าเชื้อซะ แล้วมันก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผ่านไป3นาทีแล้วก็จะเห็นว่าไฟสถานะเขาก็จะนิ่งแล้วนะครับผมเราก็สามารถเปิดฝาได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูนะครับผม อึ๊บ เป็นแม่เหล็กดูด ครับผมก็จะ ประมาณนี้ครับข้างในก็เอาออกมาได้เลยนะไม่มีความร้อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ให้ความร้อน แต่มันให้แค่เป็นคลื่นรังสี UVC นะครับตอนนี้ก็ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ใหม่ได้เลยนะครับผม ก็คือผมลองแล้วล่ะ คือ สิ่งแรกเลยจากประสบการณ์ตัวเองแล้วคือกลิ่นหายไปจริงๆ มันจะเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นที่แบบไฮจีนขึ้นนะครับ สะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ สำหรับ ใครที่จะเอาไปใช้ในการฆ่าเชื้ออย่างอื่นก็ทำได้นะครับผมแต่ว่าอย่างที่เตือนไปก็คือข้อควรระวังก็คือไม่ควรเป็นของที่มีความชื้นที่มีน้ำหรืออะไรที่แบบว่าทำให้ LED ข้างในเนี่ยมันเปียกแฉะได้นะครับ จะฆ่าเชื้ออาหารจริงๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่าต้องมั่นใจว่าอาหารที่เราเอามาฆ่าเชื้อเนี่ยมันไม่ได้ใส่อยู่ในถุงพลาสติกที่มันไม่ทนรังสี UV ครับคิดภาพออกไหมว่าคือรังสี UV มันก็เป็นแสงแดดนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็จะทำให้พวกถุงพลาสติกที่มันแบบเกรดไม่ดีอย่างเงี้ยมันเกิดสารเคมีละลายออกมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วแทนที่ จะ save เรื่องเกี่ยวกับแบคทีเรียก็ดันกลายเป็นเรื่องนั้นแทนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องดูดีๆนะครับว่าจะฆ่าเชื้ออะไรนะครับ หลักๆก็คือเราฆ่าเชื้อ หน้ากากอนามัย อุปกรณ์ทางการแพทย์ หรืออุปกรณ์ที่อย่างโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือ เงินหรือกระเป๋าสตางค์อะไรพวกนี้ที่เป็นของในใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับ ก็จะโอเคครับ แล้วก็เตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแสง UVC มีอันตรายต่อผิวหนัง แล้วก็ดวงตา ไม่ควรจ้องส่องมองโดยตรงนะครับ หรือให้มันโดนผิวเราโดยตรงนะครับ ก็ทำอุปกรณ์ safety มาแบบนี้เพราะว่าเขาก็มองในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นแล้วก็คือเวลาใช้งานทุกครั้งต้อง พึงระวังเสมอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบลงไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามี product อะไรแบบนี้ เราก็จะเอามารีวิวแบบนี้แหละครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ